นั่นมันขี้เลย เนี่ย ออกไปเล่นนอกไป เป็นวันไม่ออกเลยเนี่ยเฮ้ย เออ ดูเข้าบ้านอีกแล้ว โอ้โห
ปล่อยมันไปดิ
มันขี้แมวมันขี้เกียจอะไรขนาดนั้นนะลูก ป้าไม่ชอบแมวขี้เกียจ
มันก็เรื่องของมันน่ะ
มันขี้เกียจอ่ะมันกินแล้วมันนอนดูสิ เออ ดูเข้ามาแล้วก็กินแล้วก็นอน ทำอย่างก็กบจำศีลนะ สี่สิบเก้าบาทดูที่จะได้อะไรบ้าง แค่นี้เหลือสี่สิบเก้าโอ้โห ไม่ได้มีประโยชน์เลย ซื้อข้าวปั้นยังได้ ได้ ก้อนหนึ่งอิ่มๆกินได้ไงมีอะไรกินไหนมีอะไร
อืมแกมา อย่าพูด เบิ่งค่ะ เบิ่ง เบิ่ง
อะไร
กิ๊บ
แค่เนี้ย
ใช่